ลุงป้าน้าอาน้องพี่ละเชิญสิเชิญสิมาชมที่นี่ลูกทุ่ง
โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ นันยิงเข้าไปแล้วครับ1-0ครับ นำทีมช่อง7ไปแล้วครับ1ลูก ใครยิงใครยิงยกมือหน่อย ใครยิง <laughs> ลูนี่เล็บขบครับ เดี๋ยววันที่28เตะไม่ได้ลูนี่เล็บขบครับ ประธานโทษเจ็บเจ็บ
ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่เรื่องที่อยู่ก็ต้องทำให้ดีไงใช่ไหมมันคนละส่วนอ่ะ
เฮียคม หอบแล้วฮะ
นี่ชอบไม่ฟัง
สุดยอด ไปแล้ว <laughs> นี่ทำสัญชาตญาณเลยครับเนี่ย นันฉลองรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับ1 เม็ดไปแล้ว ยิง1ลูกครับฉลองเท้าใหม่
อ้าวสวัสดีพี่สวัสดีเปิ้ล แล้วบอกว่าเนี่ย
เรียบร้อยมีแต่เราครับผม ออฟครับออฟธนพล โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับแต่ไม่ทำ
ก็งงกับแกไงตรงที่ว่าเฮ้ย เราเข้ามาตรงนี้ต้องการที่จะพัฒนาสนามให้มันดี พรรคพวกเนี่ยพรรคพวกเรามาตรงนี้มาเราอยากให้เขามาแล้วสบายใจ
ตั้งแต่กลับมาวันนี้ต้องหาเรา คุยกันอยู่แล้วก็ทางว่าตามว่าเพลงหลอกเพลงยัง
โอ้ สวัสดีครับน้องสวัสดี
ซื้อไม่วะ มอโซก็หนาไปเลย
แจ็คกลับไปเลยเห็นไหม ก็เลยเห็นนะ
น้ำเบิ้ลปทุมราชครับ ทักทาย
ที่แรก พี่เจ้าพี่รถผมตามไปเลยผมอยู่รอบอย่างนี้ ที่เนี่ยคือไอ้คือ
เดี๋ยวฮะน้องนันฮะ สุดยอดครับ
เดี๋ยวเจอเอง
อะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์จับเวลาไหมครับอาจารย์ จับเวลาไหมครับเนี่ย
จับ
มาเข้ามาเบิ้ล โอ้โหให้อย่างสกริลมากครับลูกนี้ <laughs> ชมพู นันยิง นำอยู่หนึ่งลูก
ย่ามาช่วยเยอะมาก
โอ้โหเหนียวจริงไปนะไปนะ
มาเป็นประตูใช่ไหมเนี่ย
เยี่ยมไงเยอะแยะ ได้
มีเยี่ยมอยู่
โอ้โห นี่ครับคืนชีพแล้วครับพี่ดิบคืนชีพแล้วครับ ภาพจะสั้นๆหน่อยนะครับวันนี้
เดี๋ยวเป็นประตู
ให้เท่าไหร่สนามเท่าไหร่ไปเท่าไหร่
มาแล้วยิงอีกแล้วครับโอ้โหสุดยอด เจิมรองเท้าใหม่เขายิงไป1 เม็ดแล้วฮะ ทัน โอ้โหสุดยอดโอ้โห ง่ายพี่ <laughs> สุดยอด โอ้ 1-1แล้วฮะตายครับ เสมอ 1-1 แล้วฮะ เดี๋ยวเสร็จนี้ไปตีแบตต่อครับ เตะบอล1 ชั่วโมงเดี๋ยวไปตีแบต2 ชั่วโมงครับ เบิ้ล
ใครจะมาซื้อ
ไอ้วันที่28นั่นเบิ้ลมาแต่ว่าซื้อ ไม่ผมไม่ได้ครับ ไอ้กล้องมันนะมีว่าเบิ้ลกล้อง
ถามแล้วเบิ่งดิ
ว่าได้ไอ้เสือให้เราเด้
ว่าต้องไปถามแล้วเบิ้งผมรับปากให้ว่าได้ไอ้ติดต่อเองเลย
บ่เป็นหยังถ้าบ่ได้ก็เดี๋ยวเอานี่
อะไรพี่ไม่เจอ
ว่าผมบ่กล้าส่วนนะ กล้าส่วนแบบถ้าจอดแบบว่า บ่ค่อยเดี๋ยวไปรับงานพวกซี
บ่เป็นหยัง
ว่าผมมันง่ายๆผมคนง่ายๆใส่ก็ได้
มาได้ไหมเอามาไหม
ครับครับครับ
เบิ้ลมาเบิ้ลมา
เอาละเฮียคมเฮียคนละ อันนี้ชั่วโมงนึงไว้เฮีย อันนี้ชั่วโมงเดียวพอนะเราไปโน่น แซงแล้วครับ2-1นะครับแซง2-1นะฮะ
เบิ้ล พี่นึกว่าเบิ้ลไปนู่นเมื่อกี้
พี่ว่า อันผมไล่น้องนันยศถือหัวหน้าเป็นยังไงเนี่ย
ว่าเป็นยัง
เอาโอเคนะครับต้องขออนุญาตก่อนด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เอาเลยค่ะ
แห่งยานอยู่
ไม่เป็นไร
หลังเดียวครับโอ้โหครับ ปึ๊บ ไอประตูก็เล่นเสียวๆจังฮะ
ก็พี่ไผ่ลงทีมพี่ไงทีมนึงผมทีมนึง โอ้ พี่จะลงทีมผมเหรอ ไผ่
เอาแล้วจะไปออสตาเหรอคะ
คนเล่นไม่ได้
มีนักฟุตบอลเยอะเหรอ
เราทำสู่ทีม
คือไอ้
เนี่ยมีของพี่ยังมีอยู่เยอะ
ผมมาเตะในสองมือแล้วแต่มือนั้นครับหัวหน้ามา
ตอนนั้นจะคล้องมาไปแล้ว
สิยอมถิ่มเงินล้านนึงอะ เดี๋ยวรอเตะสนามกล้องหาที่ซื้อเฮ็ดสนามอยู่
ตอนไหนสิได้เตะเนาะ
จาก ไปออสตาปะ ไปปะ
หมดเวลา
หมดเวลาครับ เอาหัวหน้าลงนะหัวหน้าลง
พี่ไทยลงพี่
เป็นไงครับเป็นไงครับท่าน เป็นไงไม่ไหวพี่เดือดเรา เนี่ยอันนั้นครับอันนั้นโอ้ยไหวอันนั้นยิง1 เม็ดแต่เขาแซงใช่ไหมครับเขาแซงแล้วเยี่ยม นะครับหัวหน้าไผ่ฮะ เบิ้ล ปทุมราชครับเบิ้ล ปทุมราชทีมงาน <coughs> หน้าไผ่ฮะไผ่ พงศธรครับผม เอาไปคุยกันนะ ผมเล็บขบผมเล็บขบ ไอ้แล้วน้องนาง โอ้โหครับคมเดี๋ยวพาไปตีแบตต่อครับเล่นนี้ชั่วโมงเดียว เดี๋ยวไปตีแบตนะครับเดี๋ยวไปตีแบต ที่เดิมที่เดิมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ต้องจองไปเลย
ไม่ต้องจองยัง เราเล่นเล่นถึง
มือไม่นิ่งนะครับวันนี้คนเยอะ
เข้าไปเลยเขาบอก
เข้าไปเลยไม่ต้องจองเราเข้าไปเลยเฮียพี่ป้องอ่ะพี่ป้องอ่ะ รอไปพร้อมพี่ป้องรอไปพร้อมพี่ป้อง รองเท้าพี่ก็อยู่ในรถ ไม่รองเท้าอยู่ในรถ
ให้หยิบนี่เลย
สตาร์ทรองเท้าอยู่ในรถคู่นึง รองเท้าอยู่ในรถ
ใส่รองเท้าเลย
แต่สนามมันมีรองเท้าทั้งขายทั้งเช่าอ่ะเฮียต้อง ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยนะยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อย โอ้คมเว้ย โอ้เยี่ยม
อ้อลูกสาวบอก
ทีมงานนี้ครับก็วันที่28ก็ไปครับเบิ้ลปทุมราชครับไผ่ พงศธรครับ ไผ่ พงศธรก็ไปครับผม โอ้โห แรงดีครับแรงดี
มันเล่นในกี่แมตช์เนี่ย
อีกแมตช์หนึ่งก็ไปเลยอีกแมตช์หนึ่งไปเลย นี่ออกคู่นี่
นู่นน่ะ ตำรวจเขายังไม่ลงเลยนะ
นี่ จิ๊บจิ๊บน้องนันบอกว่าจิ๊บจิ๊บ
ไม่เหงื่อเลยนะ
<laughs> อ้าวเดี๋ยว
ฤดูกาลยังฟัง
ทีมนี้แหละทีมนี้แหละ
ไอ้ซ่อมสิงหาครับปะ
เอาสิงหาบอก
ไอ้หำ
ผู้จัดการ สวัสดีครับ
พี่มัง
ผู้จัดการ
เจ้าของฟาร์มหมูแล้วพี่
เอาไงมึงเนี่ย
ไปดิผมไปตีแบดแล้ว
ไปตีแบด
ไอ้เหี้ยแล้วกูอ่ะ
ไปด้วยกันไง
ไปด้วยกันไงพี่
โอ้โหมึงจะบังคับให้กูไปตีแบดนี่นะ
ไปพี่สนุกกว่าเยอะ คนมันเยอะพี่ว่ากี่ที
ไปสนามนู่นไง
ไปนู่นก็คนเยอะเหมือนกัน ฮะ ไปก็ไปเดี๋ยวพอเป็นพิธีก็ สักหน่อย หัวหน้าเอาเพิ่งมา
คนเยอะเยอะไปเลย
หนีไปเขาจะยิ่งว่ามึงอ่ะ
หนีไปโดนด่าเลยเนี่ย
ยิ่งมีคดีอ่ะพี่
เออ
นี่เมียพี่ไผ่นะนี่พี่ต้องเคลียร์
ผู้จัดการครับ
ต้องเคลียร์ไอ้นี่นะ ไอ้นี่มันเอาโลโก้ผมไปติดหน้าอก
ดูดิ
ไอ้นี่เนี่ย พี่คุยมาแล้วไม่เกี่ยวผมเลย มันบอกได้เอาได้เอาไปเพราะผมซื้อบริจาคให้5,000ซื้อชุดไอ้นี่บอกว่า
10ครับ10ครับ
เอาโลโก้มาได้นะเฮียเอาได้เหรอเอาได้
กูนี่จับ
พอให้เราก็คิดลืมคิดเลยว่า
จับแล้วครับจับแล้วครับ
เฮ้ยมีศิลปินแล้วมันจะใส่ได้เหรอมันติดลิขสิทธิ์
บล็อกเยอะด้วย
ได้นึกว่าคุยแล้วไง
คุยไง
แต่มันก็
โดนตีเนี่ย
โผไม่โผ
ยอมรับ ว่าผมขอโทษทีผมไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่ไว้
มีอะไรหรอกคุยแล้ว
เด็กไง
ปู่ก็คุยแล้ว
เด็กไม่รู้เรื่อง
จัดการนางเลย
เกือบหางานให้ผมอะ อยู่ดีๆจะทะเลาะกับพี่ไผ่ อยู่ดีๆจะทะเลาะกับพี่ไผ่โอ้งง
<laughs> ยังไงวะ เสื้อเหลือง
คนดูเยอะไหมดูนี่
600แล้วครับผม
อันนี้เฟซใคร
ของน้องนันครับ
โอ้แฟนคลับเยอะอยู่นะ
น้องนันคุณอ้อครับ
เจอกันแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ผู้จัดการพี่ไผ่อ๋อเจอแล้ว
น่ารักแฟนคลับเยอะ
ร้อน ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปเล่นแบดต่อ
เดี๋ยวไปเล่นแบดไปไลฟ์สดแบด
ตีแบทอีก
คุณหัวหน้าไปปะ สนามอยู่ใกล้ๆนี่พี่ยังซี่เลย
ใกล้ที่ไหนโอ้โห
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้สุคนธสวัสดิ์นี่เองมันก็ใกล้อยู่
ไม่ใกล้โอ้โหพี่ไปนู่นคนละทางคนละ
ไปไหนคนละทางแล้วน้องอันนั้นหลง
เฮ้ยมันจะหลงได้ยังไงพี่ไปแค่คนละฝั่งเฉยๆมันเท่าเดียวกัน
นี่เงินชวนหัวหน้าไปดีกว่า
แต่มันไกลเดี๋ยว
เฮียคมก็ไปเนี่ยไงสุคนธสวัสดิ์นี่ไม่ไกลซอย17นี่เองครับตีแบดหัวหน้าตีแบดเก่ง
ที่เราไปเล่นใช่ปะ เอ้า ที่เราไปเล่นหรือว่าที่เรา
ที่เราไปเล่นนี่ที่เล่นล่าสุดเนี่ยไม่3-4
สองคน
คนเนี่ย
อันนั้นมาอยู่ฝั่งโน้น
ฮะมึงไปหนามไหน
ไกลอยู่
สนามตรงแจ้งวัฒนา ผมก็วิ่งแจ้งวัฒนะมา
ตีแบดได้เฮือแล้วน้ำหนักผมลง3
สวัสดีครับ
โลไหมผมตีแค่3 มือไหมพี่ว่า
สนามมันปิดไม่ได้เตะเลยผมก็ถาม
ลงบ่ได้บางพุงผมยุบแล้วนี่
จะตีมาถึงหรอกสายตา
ไม่น่าเชื่อเลยว่าไปทำอะไรมา
เออ
ก็เดี๋ยวเสร็จนี้เราไปเล่นแบด
ไปไหนครับพูดชัดๆเตะเสร็จนี้ไปไหนครับ
แบดมินตัน
แบดมินตันตีแบดมินตัน ไปตีแบดครับ
โทษทีนะ
เล็บขบเล็บขบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่ต้องไปตีแบดแล้วใช่ไหม
ก็ตีอีกพรุ่งนี้
โอ้เฮียมันไปแล้ว
พรุ่งนี้เฮียก็ไป
เสาร์ไหมผมกับเต้ย คู่กัน
ตีแบดเนี่ย
ตีแบด
โอเคพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้กี่โมง
พรุ่งนี้เย็นครับ พรุ่งนี้เย็น
เย็นในกี่โมง
กี่ทุ่มพี่จำว่ากี่ทุ่ม
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ผมไม่ทัน เอาไว้วันผมว่าวันเสาร์ก็ได้
ครับ
ขอในสนามหน่อยในสนาม แล้วก็จะมีเบิ้ล ปทุมราชคุณไผ่ พงศธรนะครับผม วันนี้ใครมานะครับน้องนันใครบ้างนะครับในสนาม
โอ้ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> รู้จักเบิ้ลไหม
รู้จัก
วันที่28เจอกันนะ เบิ้ลก็ไปครับ ใครโอนมา ใครโอนมา <laughs> ได้ครับผมเดี๋ยวมีไลฟ์สดน่าจะมีไลฟ์สดนะครับ โอ้ยุบครับยุบน้ำหนักผมลง2 โลแล้วฮะตีแบต จริงๆฮะช่างดูน้ำหนักลง2 โล
ก็ตรงมาแล้ว
พอก็แปลงร่างเลย เดี๋ยวเราบอกเขา
ไปไหนกันอ่ะ
เปลี่ยนเสื้ออ่ะโอเคเปลี่ยนเสื้อ
ปกติลงทางไหนถ้าผมมาจากสีลมอ่ะ
สีลมมึงก็ลงนี่เลยวัชรพล
ลงหลักสี่ ลงวัชรพล
เสื้อตัวเดิม
ครับเสื้อตัวเดิมตัวเดิมแต่ซักแล้ว ซักจริงป่ะ
<laughs> เสื้อบางตัวเราใส่แล้วมันก็ชอบใส่
ครับมันชินครับมันชิน
แต่มันพูดนะแต่กำลังเล่นบอล
ไหวครับไหว แม่ พี่ออครับ FC น้องนันอยากเห็นพี่ไผ่ เอาพี่ไผ่อยู่ไกลหน่อยครับ
ใกล้เลยไปใกล้
เอาไปใกล้ๆอะฮะ นะครับพี่ไผ่กับน้องเบิ้ลฮะนู่นนะฮะอยู่ตรงนู้นเลย น้องเบิ้ลเบิ้ลปทุมราชนะฮะเบิ้ลปทุมราชทีมงานเตะบอลทีมเดียวกันครับวันที่28ทีมเดียวกันครับผม นะฮะ
ทำไมน้องๆแม่ๆน้องนันเนี่ย ทำไมพี่ไผ่ มีน้องอายุ60อ่ะ อ๋อ หรือว่าหัวหน้ามีน้องเยอะมาก
<laughs> เรียบร้อย โอ้โหแรงดีฮะ
ไกลไหม
ไกลอยู่
แต่ไม่ไกลเท่าเอาสตาร์นะ เนี่ย
ออสการไปง่ายกว่า
อันนี้รถมันติดอ่ะ ออกตาง่ายกว่า
ดูนี่ไม่ได้ลงสนามครับเล็บขบ เจ็บเท้าครับ ได้ครับได้ครับ ว่าแล้ว เจอได้ครับทีมงานเดียวกันครับผมเบิ้ลนัน ไผ่ทีมงานเดียวกันครับ วันที่28เตะทีมเดียวกันครับผม โอ้โหครับเตะทีมเดียวกันครับ เชียร์ได้ทุกคนครับผม ครับผมครับ น้องนันไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับน้องนันไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ถ้าหยุดไลฟ์เดี๋ยวแม่ๆจะเสียอารมณ์นะฮะ โอ้โหนี่เบิ้ลยิงแล้วฮะ ชมพูนำ 1-0 นะ ยิงเบิ้ลปทุมราชนะครับผม สุดยอดจริงๆฮะ assist โดยไผ่ พงศธรนะครับผม เบิ้ลคมครับเบิ้ลคมเบิ้ลยิงคมครับ ครับหายไปไว้ครับเดี๋ยว อีกสักแมตช์หนึ่งก็เดี๋ยวพาน้องนันไปตีแบต อีก2 ชั่วโมงฮะ
มีอะไรโทรหากัน
ไผ่นะไผ่บอลนะไผ่ได้บอลไผ่ได้บอลไผ่ได้บอลส่งให้เบิ้ลปทุมราชเบิ้ลปทุมราชส่งขึ้นไผ่ พงศธรไผ่ พงศธรส่งไม้ปาล์มปาล์มปาล์มส่งขึ้นหลังหลัง หลังส่งมาปาล์มทำไง1 2 3ทีนะ บอลอยู่กับปาล์มปาล์มยิงโอ้โหครับ เกือบเข้าครับผม ทีมเดียวกันนะครับวันที่28นะครับผมเริ่มตั้งแต่ 15 นาฬิกาแต่แข่งจริง 4 โมงเย็นครับผม แข่งจริง 16 นาฬิกานะครับผม สนามตาม location ของ Facebook ได้เลยครับที่ผมปักชื่อสนามไว้ฮะ เบิ้ลปทุมราชอยู่ทีมเดียวกันกับ เรานะครับผมลูกทุ่งมิวสิกออสตา ไผ่ พงศธรก็เหมือนกันครับผม
งานอะไร
ไป3 ทุ่มเลย3 ทุ่มออก สนามใหญ่ อันนี้คนสลายเนาะ ที่เขียนนั่นแหละ
โอ้โห โอ้โหครับลูกนี้ เบิ้ล ไลฟ์สดเห็นหมดเลยว่าเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหสวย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 ครับเบิ้ลครับ ตีลังกาตีเข้าเลยครับอีก3 นาทีครับ สุดยอดจริงๆฮะ
หลังหลัง
ไม่เหนื่อยครับตีแบตได้ มีเดิมพันหูฉลามอยู่ครับ เขาจะแก้มือคนที่เสียไก่3ตัวกับส้มตำไปแล้วครับเบิ้ลปทุมราชเบิ้ลปทุมราชทำไงครับผม โยกเขาโอ้โห คุณไผ่ฮะคุณไผ่มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหในหัวหน้าเราเองนะครับผมปึ๊บส่งให้ ขวา โอ้โห
แบตอะไรชื่อแบตอะไร
หมดแล้วครับผม
พี่เต้ย บวชไหม
หน้าต่อเลยตา หัวหน้าลงต่อเลยครับหัวหน้าลงต่อเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด โอ้ถ้ายิงคุณสวยมากฮะ โอ้คุณปทุมราชถ้ายิงคุณสวยมากนะครับนี่ครับน้องเบิร์ดนะอันนี้ของน้องนัน
เห็นป่ะ
เห็นแล้วเนาะอยู่ในนี่เบิร์ดเลย
เดี๋ยวไปบันทึกผม
ครับน้องเบิ้ลยิงสวยฮะโอ้โห เยี่ยม
เกลี้ยงครับ
เกลี้ยง หมด ไม่ ลูกที่เบิ้ลทำอะฮะคือถ่ายวิดีโอตั้ง10เทคก็ไม่ผ่านพอไม่ได้ตั้งใจถ่ายมันผ่านเฉยครับมันพยายามทำอยู่หลายรอบใช่ไรส่วนมีแต่เป็นของน้องนันนะเว้ย
น้องนัน
น้องนันไปไหนวะ
ซื้อลิขสิทธิ์ไหมที่ยิงเข้าสองลูก
มันตีลังกายิงเข้า ทีมงานวันที่28เจอกับคุณเบิ้ลด้วยนะครับ28อยู่ทีมเดียวกันด้วยทีมเดียวกันกับน้องนัน นะครับน้องนัน อยู่กับพี่เบิ้ลอยู่ใช่อยู่ทีม เดียวกันครับ เป็นแมตช์พิเศษนะครับน้องเบิ้ลก็มาช่วยทำบุญฮะ น้องเบิ้ลก็ใจกุศลครับงานบุญงานอะไรน้องเบิ้ลไม่ค่อยขัดเลยครับมา ติดงานติดอะไรก็แวะมาให้ครับ โอ้โหคนดูเยอะ600แล้วด้วย น้องเบิ้ลฮะ สุดยอดสุดยอดครับ
จะไปเตะที่ไหน
ตีแบก นันแปลงร่างนะฮะนันแปลงร่าง ฮะ
พี่จะออกจากแถวเนี่ยมากเลยจะไป
อยู่นี่แหละครับน้องนันอยู่นี่ไปเข้าห้องน้ำเพิ่งมาครับ อีกเกมหนึ่งใช่ไหมครับคุณนันอีกเกมหนึ่งนะโอเคเกมหนึ่งเดี๋ยวไปตีแบกครับผมเกมหนึ่งครับเกมหนึ่ง สุดยอด ขออีกแมตช์หนึ่งนี่ครับน้องนันอยู่นี่แหละครับผมน้องนันอยู่นี่ อ๋อใช่ครับพี่ไผ่น้องเบิ้ลน้องนันอยู่ทีมเดียวกันครับวันที่28ครับวันที่28อยู่ทีมเดียวกันครับน้อง เบิ้ลนะครับ พี่แสนนากาครับอยู่ทีมเดียวกันพี่เอกราชสุวรรณภูมิครับอยู่ทีมเดียวกันครับผม เราจะไล่เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะฮะ ทีมน้องนันนะฮะทีมน้องนันก็จะมีน้องนัน ไมทองคำเบิ้ลปทุมราชไผ่ พงศธรแสนนากาเอกราชสุวรรณภูมิเต้ยจักรินไมทองคำนะครับแล้วก็ลำเพลินวงศกรครับห่อหมกฮวกไปฝากป้าแล้วก็จะมีเอฟอิ่มบุญนะฮะ ลูนี่ก็อยู่ครับลูนี่ก็อยู่ครับเดี๋ยวก็จะเป็นฝ่ายดูแลน้องๆไป นะครับผม ขอบคุณเช่นกันครับที่รับชมนะครับขอบคุณที่รับชม เหมือนกันครับผม เมนสุภาพให้เป็นกำลังใจให้น้องนันและทีมงานวันที่28นะครับบุญการกุศลนะฮะ น้องนันแปลงร่างแล้วฮะเกมนี้ครับเสร็จเกมนี้ก็ไปแล้วครับผม ไปตีแบตต่อนะครับผม28เริ่ม 4 โมงเย็นครับแม่ๆก็มาต้องมาก่อนนะครับจะไม่ได้พลาดถ้ามาก่อนสักบ่ายสาม ถ้าใครมีรถส่วนตัวก็จะได้มีที่จอดรถนะครับถ้าใครไม่มีมาแท็กซี่ก็มาสบายนะครับผม
ผมแนะนำให้ถ้ามาก็มาเป็นกลุ่มคือเอาให้รถคันเดียวให้มันคุ้มอะครับ
โอเคครับน้องนันฝากบอกว่าถ้ามาให้มาเป็นกลุ่มนะครับเป็นไปได้ถ้ามารถคันเดียวน้องบอกว่า
เพราะว่า
ให้เพื่อนหรือว่า ติดรถมาด้วยครับผมน้องนันเป็นห่วง
มันจะได้ประหยัดในพื้นที่
จะได้ประหยัดด้วยครับ
จอดรถนะครับ
พื้นที่จอดรถด้วยครับผมน้องนันฝากประชาสัมพันธ์มานะครับ ครับผม นะครับถ้ามาเป็นกลุ่มครับน้องนันเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงที่จอดรถเดี๋ยวมาที่จอดรถน่าจะเยอะมากครับผมเยอะครับ น้องนัน ไลฟ์แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปหาหัวหน้าไผ่ครับไลฟ์
แล้วก็สวยครับใช่ไหมครับ มั่นใจไหมเนี่ยแล้วก็สวย รองเท้าต้นเด็กก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่สนามแบดอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอที่สนามแบดนะครับอีก ครั้งนะครับเดี๋ยว วันนี้พี่รุ่นนี้ก็ไปหาพี่ไผ่นะครับ
ลุงป้าน้าอาน้องพี่ละเชิญสิเชิญสิมาชมที่นี่ลูกทุ่ง